ถ้าให้เปรียบความรัก กับทะเลเนี่ย จะนึกถึงเพลงอะไรนะคะถ้าสำหรับปานจะชอบเพลงทะเลใจคือไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นชื่อทะเลใจนะคะแต่ว่าเป็นเพราะความหมายที่พี่แอ๊ดคาราบาวแต่งเอาไว้ได้แบบว่า คนเรามันนะทะเลใจอ่ะ คือคำนี้มันค่อนข้างลงตัวนะคะสำหรับเนื้อเพลงแล้วก็ทั้งเนื้อทั้งเมโลดี้มันทำให้แบบเวลาที่เรารู้สึก เวลาที่อยู่กับตัวเองเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเพลงนี้มันอยู่กับเราแล้วมัน ก็ใช่ในทุกห้วงอารมณ์ของเราในบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่า ตัวเองเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเห็น